อึดอึดลงได้ไหมลูก ลงได้ไหมน้องเพชร มา โอ้โอ้ เออเออเออได้ไหม อุ้ย ได้แล้ว จับขึ้นมานี่ เอาขึ้นมา เอาขึ้นตั้งไว้ เอาตั้ง เออ โอ้ย เก่งมาก โน่นคันหนึ่งอ่ะ เขายังขาบ่ทันได้ถึง ถีบบ่ทันได้เป็น ถีบบ่ทันได้เป็น แต่ว่าขานั่นหลุดคนละข้าง จะว่าเอา เงือดบ่ ขาถีบอ่ะ คนละข้าง อ้าว ชนกันเลย จะฝนตก ขึ้นรถน้อยยาก็ได้วะ อ้าว พี่พลอยเอาขึ้นลูก ระวังแทงตาเด้อลูก นี่แทงตา ปึ๊บ แล้วแหลมซะละ น้ำลายไหลและผู้ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะ รู้นะว่าสายตา เป็น อยู่ไหนอะลูก พลอยจ๋า พลอยอยู่ไหน พลอย พลอย พี่พลอยไปไหนลูก เอ้า หน้าดำ <laughs> หน้าดำปึ๊ดเลย เฮ้ย <laughs> หน้าดำอ่ะ หน้าหนูไปทำอะไรมา <laughs> ความทะลึ่งก็อยู่นี่เด้อพี่น้อง